หน้าท้องมันใหญ่มากแล้วก็คือไม่ชอบเลย เป็นคนอ้วนน้ำหนักตัวเยอะ พอลดน้ำหนักลงมา แต่ว่ายังมีหน้าท้องอยู่ ก็เลยแบบอยากที่จะดูดไขมันตรงหน้าท้องเงี้ยเพราะว่ามันป่องมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อบุญญาพรสุขเตเจริญเวชนะคะ ชื่อเล่นชื่อแก้วค่ะ ที่เลือกใช้บริการที่ SLC นะคะ ก็คือว่าค่อนข้างที่จะมั่นใจ คือจริงๆดูหลายที่แล้วเหมือนกัน แต่ว่าที่ SLC อะมีมาตรฐานในเรื่องของความสะอาด ปลอดภัยต่างๆ บวกกับฝีมือคุณหมอเองด้วย ศึกษาคุณหมอหลายๆท่าน ก็เลยเลือกที่จะทำกับ SLC นะคะ คือเป็นคนอ้วนน้ำหนักตัวเยอะ 60 กว่า แล้วก็พอลดน้ำหนักลงมา แต่ว่ายังมีหน้าท้องอยู่ ก็เลยเลือกที่จะดูดไขมันหน้าท้องก่อนนะคะ ก่อนหน้าที่จะดูดคือเอว 33 แต่พอดูดไขมันไปแล้วอะเอวเหลือ 29 ซึ่งมันหายไปหลายนิ้วเลยสำหรับคนที่ต้องการดูดไขมันหรือมีปัญหาไม่ว่าจะส่วนไหนบริเวณไหนนะคะ แนะนำเลยค่ะที่ SLC ดูดไขมันดีมาก คือดูดมาแล้วรับรองว่าชอบมากแน่ๆค่ะ